สวัสดีครับ LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยๆตัวเดิม เจอกันอีกแล้วครับกับวันนี้แท่งเขียวยาว ยาวยาวครับ ก็คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่มีเจตนาชักชวนหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยง ทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่านไม่ใช่เงินของผม คำพูดผม ไม่สามารถเชื่อถือได้ เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ ทุกคำพูดที่พูดในคลิปไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐานประกอบการลงทุนหรือตัดสินใจในการลงทุนได้แต่อย่างใด เพราะคำพูดผม เชื่อถือไม่ได้ สวัสดีพี่น้อง ลูน่าคลาสสิกเรานะครับ หรือ LUNC คลาสสิกเราครับ วันนี้ก็แท่งเขียวใจชื้นนะครับ อย่างที่ผมพูดไว้เมื่อคืนว่า ราคา ไล่เมาครับ คือหลายคนผมคิดว่าต้องปล่อยเหรียญทิ้งไปอ่ะ เพราะว่ามันหลายวันมากครับ เป็นการเดินที่หลายวันมาก อย่างวันนี้ก็พุ่งขึ้นนะครับ พุ่งขึ้น พุ่งขึ้นเนี่ย พุ่งขึ้น พุ่งขึ้นแบบนี้ผมไม่กล้าขายนะ ใครจะคิดเล่นสั้นเล่นได้ครับ แต่ผมเองคนหนึ่งผมไม่เล่น ผมพูดเลยว่าผมไม่เล่น เพราะราคาไม่นิ่งครับ ราคามันไม่นิ่ง เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยไปตรง26 25ได้ปล่อยได้ครับ แต่จะลงมา22ไหม จะลงมา21ไหม นี่ครับมันเป็นการเสี่ยงครับ เพราะว่าด้วยสถานภาพ ทางโปรเจกต์ต่างๆ เริ่มทำงานแล้วนะครับ โครงการหลายๆโครงการของลูน่าก็ เริ่มทำงาน มันก็เลย มีแรงซื้อแรงผลักมากขึ้นนะครับ เป็นที่น่าสนใจมากขึ้น มันก็เลยมันขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้มันเป็นราคาที่ยังหาค่าการเดาใจไม่ได้ครับ เพราะว่ามันนิ่งมานานจัด แต่ถ้าเกิดว่า เราเล่นสั้น เล่นสั้นก็ติดตรงปัญหาตรงที่ว่าเราจะขึ้นซื้อได้ไหมครับเนี่ยอย่าง400ล้านล้านเนี่ย มารอที่25เนี่ย ถ้าเกิดเราตั้งขาย25แล้วเราไปติด400ล้านล้านสักพักหนึ่งเนี่ย400ล้านเขาเนี่ยเขาซื้อได้ออเดอร์หนึ่งแล้วอีกออเดอร์ยังซื้อไม่หมด แล้วมันขึ้นไปอีก หรือว่ามันลงไปอีก นะครับ เราก็ซื้อไม่ได้อีก แล้วก็ไปเจอด่านล่างอีกครับ มัน ช่วงเนี้ย มันไม่ใช่ซื้อน้อยๆนะครับ มันแรงซื้อมากกว่าแรงขาย ถ้าดูตามตัวเลขนะครับ ผมดูแล้วว่าแรงซื้อมากกว่าแรงขาย เพราะแรงขายอ่ะก็ขายจริงครับ แบบ แต่ขายไม่เยอะครับ ขายน้อย น้อยกว่าแรงซื้อครับ แรงซื้อเนี่ย400ล้านล้านเนี่ย แรงซื้อมันสูงนะครับ แรงขายมันน้อยนะครับตัวแรงขายไว้ที่26นะครับ ก็จะมีเท่าไหร่หลักร้อยล้านนะครับร้อยล้านเองน้อยๆนะครับ นี่ไหมครับเนี่ยขาย26ยาวเลย25แบบเดียวกับตอนที่ตั้งซื้อ20กับ21นะครับ ผมก็เลยไม่กล้าเล่นนะ ใครจะว่าผมตาขาว ผมบอกเลยว่าชั่วโมงนี้ขอตาขาวก่อนนะครับ ขอตาขาวไปสัก2วันก่อน นอนอึนดูพอร์ตวิ่งขึ้นวิ่งลงดีกว่านะครับ มันปลอดภัยสำหรับผม ผมกลัวว่าผมเอาค่ากาแฟประมาณ1ลังมาได้ แต่ผมอาจจะเสียเงินซื้อกาแฟ ทั้งเดือนก็ได้ไงผมก็เลยไม่เอาดีกว่า ยอมนั่งดูครับ ก็เคยคิดอยากจะเล่นแบบไม้สั้นๆนะครับ แต่ก็กลัวว่าพอเล่นไปแล้วอ่ะมันไวจัดมันเพิ่งขึ้นมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับ เราไม่รู้ว่า มันจะขึ้นต่อไหมมันถึงจุดที่จะ พักตัวแล้วไซด์เวย์ให้เราเล่นได้อีกไหมอะไรเงี้ยมันหลายอย่างครับ คือกราฟอ่ะ ถ้าหลายคนอาจจะตีได้ครับตีได้ตอนนี้ก็ตีได้แล้วครับ มันขึ้นไปมันลงมาอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ผมว่าในตัวผมนะ สำหรับผมกราฟมองได้แค่ว่ามันควรจะลงมาเท่าไหร่แล้วเราจะตั้งซื้อได้ประมาณเท่าไหร่มากกว่านะแต่ถ้าใครที่เซียนตีกราฟก็โอเคครับแล้วแต่ว่า ความสามารถในการหาเงินของแต่ละคน เราต้องเคารพ ในความสามารถของแต่ละคนครับเรา ผมไม่ก้าวล่วงครับเพราะว่าการหาเงินของคนมีสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ทุกคน มีจุดมุ่งหมายเดียวคือกำไรกลับบ้านเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้มันเขียวมากเขียวแบบ ผมพาไปดู <laughs> คือเขียวแบบสวนกระแสนะผมว่าเลยเขียวแบบสวนกระแสดูดิ นานๆที่เห็นกราฟแบบนี้ของลูน่าครับนานมากนะครับไม่เห็นนานแล้วนะครับกราฟทรงนี้ครับ ก็เพิ่งมาเห็นก็หลายวันอยู่นะประมาณ 3-4 วันประมาณนั้นนะประมาณ 3-4 วัน เพราะว่าเมื่อวานผมเพิ่งได้ออเดอร์ล็อตสุดท้าย20ไปครบหมดครับ ตอนนั้นก็ลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าตัว400ล้านล้านมันไม่มีไงมันหายไปนะครับตัวออเดอร์ตั้ง400ล้านล้านอ่ะ มันหายไปซึ่งหายไปเนี่ยก็อย่างที่ผมทำคลิปก่อนหน้านู้นนะว่ามันเป็นสัญญาณบอกเหตุว่าเราอาจจะ ซื้อราคานี้ไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าจะไม่มีตัวดักแรงต้านแล้วนะครับก็จะพุ่งอย่างเดียวอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานก็ทิ้งหายไปแล้วก็มาโหม400ล้านล้านอยู่2ออเดอร์ใช่ไหมครับ ที่ผมพูดไว้ว่า จะถ้านั่นก็จะอยู่ประมาณพรุ่งนี้ได้อีก1วันใช่ไหมครับไม่ถึง1วันครับ ทนแรงต้านอีกฝั่งไม่ไหว พุ่งครับไงก็พุ่ง มันก็มีข้อดีข้อเสียครับข้อดีก็คือเราสามารถดูตรงการซื้อขายตรงนี้ประกอบการตัดสินใจได้นะส่วนตัวผมนะส่วนตัวผม แต่ใครหลายคนอาจจะ ไม่ ใช้ไม่ได้ก็ได้ครับเพราะว่าผมเดาล้วนๆจินตนาการล้วนๆนะครับเขายิ่งว่าผมจินตนาการ เหนือเหตุผล นะครับยอมรับครับตรงนี้ยอมรับนะครับเพราะว่าเรื่องความรู้เรื่องดูกราฟผมไม่มีครับจินตนาการล้วนๆเดาล้วนๆนะครับ ทุกคำพูดก็พูดไปแบบเชื่อถือไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ ดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่สามารถที่ ตั้งขายไว้แล้วได้กำไรนะครับได้กำไรกัน หลายๆคนหลายๆท่านนะครับแต่ผมเองผมยกเลิกออเดอร์หมดแล้วนะครับผมไม่ขายนะครับ ผมเปลี่ยนใจตอนแรกเลยผมตั้งไว้ตั้งแต่ ผมตั้งออเดอร์24 25 26 27ไว้นะครับ คือตั้งเอาไว้แต่ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วผม ไม่แน่ใจว่าผมกลัวว่ามันจะแอบขึ้นตอนผมหลับแล้วเดี๋ยวผมจะเสียเหรียญพวกนั้นไป ผมก็เลยยกเลิกเลยดีกว่าเพราะว่าเหตุการณ์มันไม่น่าเล่นสั้นไง ถ้าเหตุการณ์น่าเล่นสั้นอ่ะผมก็จะตั้งไว้แล้วผมก็ได้ขายหมดแล้วครับถ้าจริงๆผมได้ขายหมดแล้วเพราะผมตั้งไว้นานแล้ว ก็ตั้งไว้เยอะ24 25 26 27นะครับตั้งไว้ยัน30ก็มีครับแต่คราวนี้ผมยกเลิกหมดเลยเพราะว่า ผมกลัวว่ามันแอบขึ้นจนเราขายในราคาที่ต่ำแล้ว เราต้องไปซื้อของที่แพงกว่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับ สู้แบบ เรายกเลิกรอไปก่อนนะครับเพราะว่า เราก็ไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องใช้เงินจริงๆนะครับถ้าเกิดเราจำเป็นจะต้องใช้เงินก้อนนั้นจริงๆเพื่อออกมาใช้นะ อันนี้เราก็คงต้องขายแต่ถ้าเกิดเราไม่จำเป็นจริงๆเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไว้ตั้งแต่คลิปต้นๆแล้วว่า เงินที่มาลงทุนกับ Luna Classic คือเงินที่พร้อมจะเป็นศูนย์นะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีผลอะไรกับผมมากนะครับ ผมก็เลยงั้นยกเลิกการขายไปก่อนถ้าผมไม่ยกเลิกการขายผมน่าจะ เสียไปหลายเหรียญอยู่ แบบเสียไปเลยอ่ะ แล้วมาเข้าคิวซื้อใหม่อ่ะ หัวเฉลี่ยแล้วกลายเป็นซื้อของแพงเลยนะผมก็เลยไม่เอา ก็เลยกะว่าอดใจรอไว้รอให้มันมีการเดินไซด์เวย์แบบสวิงไม่รุนแรงนะครับเอาแค่จุด2จุดเนี่ย ได้แบบเราดูวันเนี้ยวิ่งอยู่แค่2จุด3จุดวันนี้วิ่งแค่2จุด3จุดภายใน1ชั่วโมงเปลี่ยนจุด2จุดเนี่ย แล้วแรงซื้อแรงขายไม่รุนแรงนะครับมันแบบ ออเดอร์ใหญ่ไม่มีมีแต่ออเดอร์เล็กๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยผมถึงจะเล่นแต่ถ้าออเดอร์แบบ400ล้านล้านมาเนี่ย ผมไม่เอาอะไงผมก็ไม่เอาครับเพราะว่า โอกาสที่เราจะซื้อไม่ได้สูงมาก เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มบางคนก็ยังซื้อไม่ได้นะครับ20 ตังไว้ ออเดอร์จะขึ้นจะถึงอยู่แล้ว เปลี่ยนราคาเฉยนะครับ เนี่ย เพราะว่าเราโดนออเดอร์ใหญ่ขวางไว้ มันก็ ทำให้เราซื้อขายระยะสั้นยากนะครับ ต้องดูด้วยว่าออเดอร์เป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ ไม่กล้า ไม่ก้าวล่วงสอนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ หรือว่า ท่านปรมาจารย์ทั้งหลายที่หลงเข้ามาดูคลิปผมนะ คือผมไม่ได้ก้าวล่วงสอนนะครับ เพราะผมแค่บอกเราว่าตัวผมจะ ไม่ซื้อไม่ขายณช่วงนี้นะครับจะซื้อนะซื้อเข้านะครับ ซื้อนะซื้อเข้า เพราะว่าผมเน้นเก็บระยะยาวอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนเนี้ย ถามว่าเป้าหมายผมที่ตั้งไว้อะมันพอแล้วนะครับ มันครบแล้ว ครบที่ว่า เราได้เหรียญจำนวนนี้แล้วนะ พร้อมที่เราจะขาย50ตังค์แล้ว แล้วเราก็พอแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองอ่ะ ใครจะไปที่1ดอลลาร์นะผมก็ดีใจด้วยครับ แต่ว่าผมเองอ่ะ ผมคงจะ สละยาน 90% ตอน 27 บาทหมดเลย ถ้าขึ้นถึงนะ ถ้าถึง 27 บาท คือผมสละยานทั้งหมดเลย คือ 90% ของเหรียญทั้งหมดที่ผมถือ ผมจะขายตอน 27 บาท และอีก 10% น่ะ ผมจะไว้นั่งดูเล่นนะครับ ประมาณนั้นดีกว่า เพราะว่าผมเองใจไม่ถึงพอหรอกนะครับ แต่ก็ดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆนะที่มันได้เขียวขจีแล้วก็ จะได้พอขายกันได้อะไรกันได้นะครับ แต่ถ้าวิ่งยาวๆก็แย่นะครับ แต่ขนาดผมเองผมชอบวิ่งสั้นนะ พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บผมไม่เอาแล้ว เพราะเหตุการณ์เหรียญเนี่ยมันเปลี่ยนได้ทุกวันแล้วนะครับ ณ ตอนนี้เปลี่ยนวันต่อวันแล้วครับ มันไม่ใช่แล้วอ่ะ เพราะว่ามันต้องดูแบบวันต่อวันแล้วว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมกลัวว่ามันจะขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกนะครับ คือแบบไต่ระดับไปเรื่อยๆอ่ะ จนมันไปแตะอยู่ที่ประมาณที่มันเคยอยู่คือ27 28 30ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มานึกถึงเลย โอ้โห ทำไมเราไม่ซื้อตรง21 22ใช่ไหมครับ เนี่ย อย่างที่ผมพูดไว้คลิปก่อนนู้นเลยที่บอกว่า21เราไม่ซื้อ เราจะซื้อ23 24 25ใช่ไหม อะไรเงี้ย แบบมาซื้อของแพงอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ เราก็อยากได้20ใช่ไหมครับ อย่างเมื่อวานนะเราอยากได้20แต่ทั้งที่เรากดซื้อ21เราได้เลย แต่เราไม่เอานะครับ ผลที่สุดเราเผลอหลับมากดอีกทีคือตื่นมาตอน23 24แล้ว เราก็กระโดดซื้อเลยใช่ไหมครับมันเนี่ย ตรงเนี้ยมันจุดเล็กๆนิดเล็กๆน้อยๆตรงที่ ผมเมื่อวานน่ะ ผมก็คุยกับแฟนว่าถ้าเมื่อวานตอนเย็นผมไม่สามารถซื้อ2ออเดอร์นั้นได้ครับ ผมก็จะ จะกดซื้อ21เลยก่อนนอนนะครับ เพราะว่าผมไม่ไว้ใจแล้ว เพราะว่ามันนิ่งมานานมันพร้อมจะระเบิดนะครับผมก็เลยแบบ พอดีเมื่อเย็นเนี่ยผมได้แล้วได้ของครบแล้ว ตั้งรอไว้3วันนะครับ3วัน3คืนกว่าจะได้ พอได้ปุ๊บรุ่งเช้ามาก็ขึ้นแบบโหดวงดีมากฟุกอ่ะผมฟลุกนะ ไม่ใช่ว่าผมเก่งนะครับผมฟุกนะครับแบบมันดวงมันเข้าข้างอ่ะว่าเราจะได้ออเดอร์20นะ แต่ถ้าถามว่าผมจะคาดการณ์เฮ้ยพรุ่งนี้มันต้องขึ้นพรุ่งนี้มันต้องขึ้นผมคาดการณ์ไม่ถูกหรอกครับไงก็ไม่ถูกเพราะว่าผมเดาล้วนๆนะครับ ผมใช้วิธีเดาเอาแล้วก็นึกเอาว่าเฮ้ยมันเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ย เราควรจะพลิกแพลงไปยังไงนะครับ ตั้ง limit ของตัวเองให้คงที่อ่ะอย่างผมก็ตั้ง limit แล้วว่าเมื่อวานนะถ้าเกิด ผมซื้อไม่ได้ผมก็คุยกับแม่บ้านแล้วว่าถ้าเราซื้อตรงนี้ไม่ได้ตอนเย็นเนี่ยก่อนจะเข้านอนเนี่ยถ้ามันยังไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวเราต้องกดซื้อ21เลยเพื่อเอาเหรียญกลับมาก่อน เพราะยอมเสีย21ดีกว่านะครับพอดีว่ามันขึ้นครับ มันก็เลยไม่ต้องไปซีเรียสกับมันตรงนั้นถ้าไม่งั้นเช้านี้มาผมก็คงจะ กดซื้อที่23 24 25ไงก็กด เพราะว่ากลัวมันขึ้นอีกเพราะใจเราก็จะร้อนรุ่มทันทีครับเราจะคุมสติไม่อยู่เนี่ยตรงนี้ ที่เป็นจุดอ่อนของผมเลยนะแบบ พอเห็นของขึ้นปุ๊บเนี่ยมัน เหมือนเราลนลานผมก็พยายามคุมอารมณ์ตรงนี้ให้อยู่นะเพราะว่า ถ้าเราคุมอารมณ์ตรงนี้ไม่อยู่เนี่ยโอกาสพลาดมันสูงมัน ที่เขามีคำสุภาษิตว่าแท่งเขียวเหนี่ยวใจครับเนี่ยมันออกจริงๆนะครับถึงแม้จำนวนเหรียญมัน มูลค่ามันน้อยเนี่ยแต่มันแท่งเขียวมันเหนี่ยวใจเราได้จริงๆนะครับ เหนี่ยวใจเราไปติดดอยอ่ะประมาณนั้นอ่ะ ผมก็เลยแบบ คุยกันแล้วว่าถ้าเมื่อวานไม่ได้อ่ะผมก็กดแล้วไงผมก็ต้องกดซื้อ21ไปแล้วนะครับ เพราะผมต้องการเหรียญนะครับผมไม่ได้ใช่ว่าต้องซื้อราคานั้นให้ได้คือ ราคา20 21เนี่ยมันก็ต่ำแล้วณตอนนั้นนะครับมันก็เลยว่า ถ้า เราได้จำนวนเหรียญแล้ว เรากดซื้อ21แล้วเมื่อคืนเนี่ยสมมติว่าผมกดซื้อแล้วนะ21อ่ะมันต่อให้มันลงไปอีก14 15ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมก็ตั้งดัก14 15ไว้อีกนะครับมันก็เลยแบบเราไม่เป็นไรพอดีเราได้ครับผมได้มาช่วงประมาณ5 โมงหรือ6 โมงเย็นเนี่ยครับรอบสุดท้ายที่ผมได้ครับ ก็ครบตามจำนวน พอเช้ามาตื่นมาก็ตกใจครับ มันขึ้นครับ นี่กระถีบขึ้นมีไงไหมครับเนี่ย ก็ ดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับใครที่จะเล่นสั้นระยะนี้ก็ระมัดระวังกันนะครับอย่าผีผามนะครับ อย่าใช้ อารมณ์แบบผมนะแท่งเขียวเหนี่ยวใจไม่ได้นะครับยับยั้งไว้ยับยั้งตัวไว้ให้ได้นะครับ แต่ถ้าคิดจะซื้อสะสมเนี่ยผมไม่แนะนำนะเพราะว่าซื้อเหรียญเนี้ย มันเป็นศูนย์ได้นะครับวันนี้มันก็เป็นศูนย์ได้นะครับเห็นเขียวๆเงี้ยมันอาจจะร่วงมา ไม่มีมูลค่าเลยก็ได้นะครับ ถ้าคิดจะเล่นเหรียญนี้คือ คุณต้องตัดสินใจเอาเอง แล้วก็ยอมรับว่า ซื้อแล้ว เงินอาจจะศูนย์ไม่เหลือสักบาทนะครับ อันเนี้ย ผมไม่แนะนำให้ทำเป็นเยี่ยงอย่างครับ เพราะว่าอย่างผมเองอ่ะ ผมยอมรับได้ครับ ยอมรับว่ามันเป็นศูนย์ได้ แต่ถ้าพี่เพื่อนๆยอมรับไม่ได้อย่าครับ อย่าเข้ามาใน เหรียญลูน่าเลยครับ ผมพูดเลยว่า เสี่ยงทุกวินาทีนะครับ เสี่ยงทุกเสี้ยววิดีกว่าครับ ตื่นเช้ามาก็คือเปิดพอร์ตดูเนี่ยว่า เงินยังอยู่นะ เหรียญยังมีราคาอยู่นะ แค่นั้นเองครับ แต่ก็คือก่อนนอนก็ทำใจแล้วว่าเราอาจตื่นมาเราอาจจะไม่เหลือตัวเลขเลยก็ได้อะไรเงี้ย มูลค่าอาจจะเป็นศูนย์หรือเหรียญเราจะถูก หยุดการซื้อขายชั่วคราวจากกระดานไปเลยอะไรเงี้ย ก็คิดทุกวันนะครับที่ถือเหรียญนี้ไม่มีคำว่าหยุดคิดนะครับ เพราะว่าหยุดคิดไม่ได้เหมือนเราสร้างภูมิต้านทานให้กับหัวใจเราครับ ว่าถ้ามันเป็นศูนย์ในวันใดวันหนึ่งที่เราไม่คาดเดาได้ว่ามันจะเป็นวันไหน เราก็ยังมีแรงต้านทานในหัวใจเราว่า ก็ เราทำใจรอแล้วว่ามันเป็นศูนย์นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดก็ จะเล่นสั้นกันก็โปรดระมัดระวังนะครับ อย่าให้แท่งเขียวเหนี่ยวใจจนยับยั้งชั่งใจไม่อยู่นะครับ อันตรายครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน คืนนี้ครับ ดึกอีกเหมือนเดิมครับ พอดีว่ากว่าผมจะเลิกงาน พอดีว่ามีงานหลายตัวที่เข้ามา ก็ รีบแก้ไขให้เสร็จนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมาฝากกันแค่นี้ครับ เพราะว่าแท่งเขียวก็ ดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆครับที่ขายแล้วได้กำไรกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับที่เข้ามากด ติดตามช่องมาคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นนะครับ ผมก็ไม่มีอะไร ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆครับ นอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ ก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ ใต้คลิปทุกครั้งนะครับ ก็เข้าไปพูดคุยสักถามกันได้ครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ คุยได้ทุกเรื่องครับ อย่าเรื่องลักเงินแม่บ้านมาลงทุนก็ขายได้ก็คุยได้ครับ ก็คลิปนี้ก็ ถูกสร้างขึ้นมาโดยที่ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนหรือชักชวนให้ลงทุนนะครับ เพราะว่าคำพูดผมเชื่อถือไม่ได้ เพราะผมเป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้นะครับ เจอกันใหม่คืนนี้ครับ สวัสดีครับ